แหมเอาจริงเอาจังนะ แหม
เออกูควรเนาะค่ะ
เอ็นสัมภาษณ์หน่อย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้ตายทำไมไปไกลอ่ะ
จบแล้ว ไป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 
อันนั้นโชว์สเต็ปหน่อย เฮ้ย เน่ไง
เอาแค่นี้พอ
เอาคืน
เอาหน้ามาใกล้นี่แล้วกดหัวลง กดหัวลงใส่เค้กเลย
ตั้งสติก่อนว่าเป่าหรือเรียกแล้ว
ซูมเลยซูมซูมเค้กเนี่ย
หน้าโดนเค้กได้ไหม
บอกเลยป่ะ
ถามก่อนหน้า มึงโดนเค้กได้ไหม
เต้นด้วย เต้นด้วยดิ เต้นด้วย
เต้นไม่เป็น
อายุ
โอ้ยไปมุดอะไรมาเนี่ย เอาเลย ขอเลย ขอเมียสักห้าคน น้อยไปเปล่าโควต้าเพิ่มให้
เก้าคนดีกว่า นี่เป็นข่าวแปดคนอ่ะ
เลขมงคลเก้าคน จัดไป เอาสิ ขออย่าง
กินอะไรให้ปลาให้ได้ปลาตัวใหญ่
ได้ปลาตัวใหญ่
เข้ามาสั่ง
เอายัง
เล่นของมึงนอก
ได้แน่
เอาเฮ้ยมะพร้าวไปไหนอ่ะ
เอาตรงนู้นเอาไปตรงนี้นะ
อวยพรให้น้องหน่อย
ขอให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่แดงมี
แค่นี้นะ
ขอให้ สุขสุขยาวๆ ขอให้ขาวขาวขมขม ขอให้ได้โอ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  แค่นี้นะครับ
นางพรว่าไงอวยพรให้น้อง
happy ขอให้ ปีนี้ขอให้
อ้าวพี่ตั้ง พี่เตรียมหมูไว้เลย
ปี้ ตลอดปี
อวยพรหน่อยอวยพรให้น้องหน่อย
อวยพรให้น้องหน่อย
โชคดีมีความสุข
เอาว่าไงว่าไง
อ้าวน็อตโชคดีมีความสุข
นะขอให้ขอบคุณมากขอให้ ปี้
ไปได้แล้วไปได้แล้วอวยพรให้น้องหน่อยอวยพรให้น้องหน่อย
ไลฟ์
อะไร happy birthday ไหม
ขอให้ได้ปี้คืนนี้แล้วกัน
พอรู้แล้วไม่ดีแน่
ขอบคุณทุกคนอ่ะ
มีความสุขมากๆครับผมครับ
มีความสุขค่ะมีเมียอีก9 คน Happy birthday ค่ะ
โอเค
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
Happy birthday นะ
Happy birthday ค่ะ
ตัวใหญ่เท่าแขน มีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้เพื่อนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเฉื่อยอย่าชาให้ใหญ่ยาวเอ็นแข็งครับเขามีปัญหาเรื่องเอ็นไม่แข็ง
แล้ว เฮ้ยอวยพรวันเกิดให้น็อตหน่อย
โป๊กไอ้ตา
แข็งโป๊ก
อวยพรให้น็อตหน่อย ก็โอ้แล้ว พูดแล้วเหรอขอปีคืนนี้ได้ไง
เย็นไม่เป็นกระดอนไม่มีเงี้ยโดนเย็นแล้วทิ้งอย่างเดียวเลย
โอเคขอให้สมหวังขอให้ได้เย็ดกัน
นี่ขอคำอวยพรให้พี่น็อตหน่อย
ขอให้มีความสุขมาก
ไอ้เจ้า
เดี๋ยวหอมแก้มโชว์ให้ดู
ผมขอคำอวยพรให้น็อตหนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ครับเอาพี่โหขอคำอวยพรให้น็อตหน่อย
อายุวันรวยสุขหวยพันรวย
ขอให้โดนผู้หญิงเย็นแล้วทิ้งแล้วกัน
ขอให้โดนหลอกเยอะๆแล้วกัน ขอให้แข็ง ขอให้แข็งอ่ะขอให้สู้งานแบงค์ว่าไงวะ อวยพรให้น็อต
เลิกเรียนแล้วจะมีความสุข
ต่อไปด้วย เห็นครับ
ขอให้แข็งขอให้ยาว
โจครับ โจว่าไงโจว่าไง
ขอให้มีเยอะๆยีนะว่า
แอลว่าไงวะ แอลว่าไง เฮ้ย
เฮงๆรวย
สุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขมาก
ขอให้คุยคุยคุยไอ้รวยรวยรวยไม่เป็นรวยรวยรวย
แม่งเอ้ยใครก็ใจดำเสือกไม่ซื้อเค้กให้น็อต
พูดเลยพูด
รับ
รับแล้ว
ใจมากเดี๋ยวเอามีดช็อตเลย เดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกัน
เมื่อไรเธอจะกลับมา
นั่นแหละเรื่องนั้นแหละคนเรา
เมื่อไรนะ
ปั้นใหม่ ปั้นใหม่ปั้นใหม่เชื่อ
ไม่รวมใครรวมไม่ได้ใครใครรวม ไม่ใช่จ้ะที่เดิมเลย
เราต้องอยู่ไหนอะ
ที่เดิมอ่ะ
นะหนังคู่เลยได้ปะ
เจ้าภาพอายเจ้าภาพเขิน
ทุกคนทุกคน
น้ำเปล่าเนี่ย
ชื่ออะไร
อ้าวเราถูกนะ
ผมเดาอีกคนเดียว21อ่ะ
รักครอบครัว มีแฟนยังมีแฟนยัง
จะถามคำนี้เลย
มีแฟนยัง
บางครั้งคุณก็เอาไปตั้งข้างใครก็ได้นะ
เฮ้ยผมหึงอะเนี่ย
ไม่ได้หรอก
ถ้าเกิดไปถ่ายเนี่ย
ผมวีเดียว
จะออกมาข้างนอกไม่ค่อยได้ไง
เพื่อนที่มันเจ้าชู้
เราก็ถ่ายเนี่ย
เนี่ย
ออกมาข้างนอกไม่ได้
มีเมียหมดแล้วนี่ก็มีเมียเนี่ยมีเมียหมดแล้ว เนี่ยเมียเขาไม่มาเนี่ยมีหมดแล้วอ่ะอย่าไปคิด
จับมือจับมือ
เพื่อนที่มันเจ้าชู้หมดแหละ
พี่คนมีเมียแล้ว
จับมือแบบ
ไม่เราแบมือ
แบบธุรกิจอ่ะ
พี่ขอจับมือหน่อย
จับมือไม่ได้
โอ้โห200 2เนี่ยพอเปิดกล้องนี่รีบมีลูกกันเลยเราจะกล้องจับนี่นะ มีแล้วมีแล้วอย่าเลยกลัวตัดเอาไปลง
เนี่ยผมให้ทิปน้องเขานะ
ค่าชงค่าชง
ให้ทิปไปเลย ชนแก้วกับพี่หน่อย
ชนหน่อยชนหน่อย
ตอนนี้จะมีคู่รักคู่ใหม่ที่จะแต่งงานกันในเร็ววันนี้ แล้วผมก็จะขออันนี้ยังถ่ายอยู่ว่ะ ขออวยพรให้ ทั้งคู่รักสองคนนี้ ได้วันเลิกยามที่ดีมีรัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขสันต์วันเกิดครับน็อต
โอ้ยไปตัด
ไป
พี่เล็ก ตีมือผมมา
แต่แต่งเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ
กลางปีกลางปี
แหมซูมจังเลย
มันไม่สูมันเหมือนใช่เลยอ่ะ
เมียหลวงก็มีแล้วเมียน้อยมีแล้วจะมีเมียอีก
บอก
ถ่ายไว้ถ่าย
อะไรเพื่ออะไร
ก็งอนอยู่นะ
ตูดไม่งอน ที่น่าต้องล้วงได้นะเด็กอ่ะ
ล้วงอ่ะ
ก็เด็กต้องหามาต้องให้เขาล้วงได้เหรอ
ล้วงอะไรอ่ะ
พอส่ง
รู้เลยไม่รู้อ่ะ
ล้วงน้ำแข็งล้วงน้ำแข็ง
อ๋อล้วงน้ำแข็งใช่ไหม
ตอนปิดกล้อง
เดี๋ยวจะหาว่าเอามาไม่ได้ปอกให้กิน
เฮ้ยหก
ไม่หกปะโถ
กินน้ำหรือกินเนื้อ หวานเจี๊ยบ
หวาน เดี๋ยวให้รสกิน
หลับไปแล้ว
น็อต น้ำพร้าวหน่อยจะได้ทาง เอ้ยยกหน่อยนะ ยกหน่อย ยกหน่อย เออยกหน่อย
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไร
เออทำ
คนเมากินแล้วพร้าว
โอ้โหเป็นสดชื่นไหม
หวานเจี๊ยบ
ได้เนี่ย
ฮะ
ได้
ได้นะ โถ โอ้โห อูมามิ